โอเคครับ ก็ 50 True-MoneyZ ครับผม โปรโมชั่นก็เติม 50 บาทได้กล่องนะผมเป็นกล่องที่เอาไปสุ่ม เป็นกล่องต่อนะผม แต่ว่าก็จะได้เซตเหมือนกัน อาจจะดูงงๆนะ เดี๋ยวมีภาพต่อไปนะผมอธิบายให้ดูนะผมก็ ราคาโปรโมชั่นก็จะประมาณนี้ผม GC นะผมคูณ 3 นู่นนี่นั่นผมได้ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นเสริมนะผมก็เติม 50 ก็ได้ 2 กล่องนะ ก็เอาไปสุ่มเป็นพวก Gatling พวกเซตคาวบอยนะผม ต่อไปก็เป็นตัวละครวิ่ง 10% นะผมถาวร อันนี้ก็ตัวละครใหม่ เป็นตัวละคร พิเศษนะผม ทุกราคาบัตรเติมเงินนะ อันนี้เติม 50 บาทก็ได้ อันนี้ เมื่อกี้ก็จะเป็นกล่อง medium นะผมพอเปิดกล่อง medium เนี่ย ก็จะได้เป็นกล่อง epic นะผม ดูตรงด้านล่างนะ ถ้าเปิดกล่อง epic แล้วได้เป็นกล่อง limited เนี่ย มันก็จะมี limited set กับ limited weapon นะ ก็ ดูแล้วนะครับผม ถ้าเป็น limited weapon เนี่ย ก็จะเป็น นี่นะครับผม ก็จะเป็นปืนฟิน กระบองวูคอง แล้วก็มีดฟินนะผม ส่วน limited set ก็เป็นเซตฟินกับเซตวูคองนะ โอเค ส่วนกล่อง medium gold กล่อง 50 เนี่ย ก็จะเปิดได้เป็น พวกแบบ เซตอเวนเจอร์นะผม พวกกล่อง epic ก็จะเป็นพวกแบบ เซต epic พวกหน้าไม้ M4 นะผม เดี๋ยวผมมีคลิปที่เปิดกล่องให้ดูอยู่นะครับผม หลักๆโปรโมชั่นก็จะประมาณนี้
โอเค
ก็โอเคมา ผมก็มาเปิดกล่องนะผมในโปรโมชั่น 150 บาทนะ ก็
อ่ะคนนี้คือของผมให้เลยนะครับ
นี่นะ
ให้เลยนะ
ได้กล่อง
เอาไปใช้เลยจ้ะ
25 กล่องนะผม เป็นกล่องที่แบบว่าที่ผมรีวิวไปข้างต้นนะผมว่า
ครับผม โอเคครับเอาไว้ใช้เป็นผู้เล่นใหม่เบื้องต้นครับ
จะได้พวกกล่องพวก mid นะครับผม พวกอะไรเนี่ย medium นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีเนี่ยที่มีบอกนะครับ epic box นะผม limited box weapon มันจะมี weapon กับเป็นเซตนะผม โอเค ซึ่ง ผมบอกกันตรงนี้นะครับผมเซิร์ฟ 50 True-MoneyZ เป็นแนว all new นะครับผม ใครที่เคยเล่นเซิร์ฟ 50 True-MoneyZ มาก่อนก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นยังไง แต่ว่าป๋ามอสเขาน่าจะ fix เปลี่ยนนะครับผม ปรับเปลี่ยนให้มันเป็นเซิร์ฟแนว all new นะครับผม มา ก็เปิดกันเลยนะครับผม 25 กล่อง ดูได้ว่าได้อะไร ถ้าของดีเนี่ยกล่อง epic จะขึ้นนะ ไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะได้เห็นหรือเปล่านะ นี่กล่อง epic มาแล้ว เปิดรัวๆเลยแล้วกัน ของพวกนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ นี่ครับได้ โอ้ ถือว่า <laughs> เกลือ <laughs> คนดู รอบที่แล้วอ่ะ ผมเปิดแบบว่าเนี่ย นี่ครับ ผมได้มีดฟินด้วยนะ 10 กล่องเองนะ แต่รอบนี้คือแบบ 25 กล่องก็ เป็นเซตเอาไว้เล่นนะ ผมว่า นี่ครับผม เป็น M4 โอ้โห ปืนนี่นิ่ง นิ่ง นิ่งจัดอ่ะ ปืนแบบนิ่งจัดเลยอ่ะ คนดู มาดูนะครับ เอ้า ไปซื้อไม่ได้วะ เฮ้ย อ่ะกระเป๋าน่าจะบั๊กโอเค อันนี้คือผมไม่ได้ผมปล่อยเมาส์แล้วนะ ผมไม่ได้ทำอะไรกับเมาส์ครับอันนี้คือเป้าคือนิ่งจัดเลยเดี๋ยวมาลองปืนนี้ดู เดี๋ยวดูนะครับปืนนี้จะนิ่งหรือเปล่า ก็ นิ่งนะแต่ว่า damage น้อยกว่า damage นี้จะ25นะส่วนอันนี้ก็30ต่างกันแค่5ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าไม้นะผม อ่ะหน้าไม้เดี๋ยวซื้อมาก่อน อ่ะอันนี้180นะ ผมอันนี้คือกดค้างเลยนะยิงรัวขนาดนี้นะผม โอเคก็ประมาณนี้ส่วน มือ ถุงมือ ป๋าผมขอตีตัวหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับเอาเลย
เดี๋ยวลองดูนะ
66ครับเลย66 32
อุดถ้าตีถ้าอย่างนี้คือ ลุมกัน3คนตีคนละทีนี่คือตายเลยเหรอ โอ้ นี่เติมแบบ150นะผมอันนี้เป็นเซต limited นะ
ใช่ครับใช่ใช่
ผมบอกเลยตรงนี้เป็นเซต limited นะผมเดี๋ยว
เซตมันไม่ถึกมากครับไม่ถึกมากกำลังดี
ดูความถึกให้ ถึก75นะผมเซต limited ถึก75ส่วนปืน
แต่น้องเวฟมาแล้วน้องเวฟมาแล้ว
damage ก็210นะ โอเค ก็ประมาณนี้ผมก็ไม่ต่างอะไรกันมากครับเซต limited แต่อาจจะแพงกว่าเซตนี้อาจจะแพงกว่า
สวัสดีจ้าเวฟน้องสวัสดีครับสวัสดีครับเวฟ
ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม BenJaMinZ นะครับผมวันนี้ก็ จะมาดึงหนึ่งกับท่านป๋ามอสฮัลโหลนะครับผมสมัยก่อน
ดีครับผมจ้า
ที่เล่นWarZ อะไรนะ สยามนะครับที่ดังๆแต่ก่อนอ่ะนี่นะครับผมจะมาดึงหนึ่งกับ ป๋ามอสนะครับ คนดังแต่ก่อนนะครับผมวันนี้มาวัดฝีมือนะครับว่าจะสู้กันได้หรือเปล่า
ครับหน่อย
อ่ะ วิตึงอยู่นา ตึงอยู่นา ทำเป็นเล่นไป ตึงอยู่นาป๋า อุ้ยโอ้มืด ผมต้องหนีก่อนครับ งั้นสู้ไม่ไหว อู้ตึง
เออ
ตึง
เฮ้ยเริ่มนัวอยู่เริ่มนัวอยู่กำลังดีอยู่
ตึงอยู่นะคนดู โอ้วะ
อ่ะ
เฮ้ย เว้ย เว้ยไม่เท่าไหร่นะป่าก็ไม่เท่าไหร่นะ เอาจริงป่าก็ไม่เท่าไหร่นะผมบอกเลยแสบตาจัดอ่ะ หูแสบตาจริงแสบตาจริง เอาเป็น custom ก็ได้อะโอ้โห custom ก็แสบนะ เชี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยปรับ อ่ะเริ่มยังป๋า
แล้วนึงจ้ะเดี๋ยวลองเช็คสีเช็คอะไรมาเลย
ผมยิงไม่โดน หัวหนึ่ง โอ้โหตายครับป่าก็แพ้ผมนะครับ2-1ฝีมือป่าผมบอกเลยตกมากๆครับตั้งแต่ออนิวนี่ผมบอกเลยแบบ สมัยเล่นออนิวนะผมบอกเลยไม่มีใครสู้ได้นะครับตัว top เลยนะผมบอกเลย วงการ WarZ อ่ะ
ปืนเป็นไงบ้างพอรูโอเคไหมยิงกำลังดีไหมเริ่มต้น
ทั้งพี่ทั้งน้องอ่ะ โอเคครับพี่โอเค ก็ ป่าก็นั่นแหละครับมีเมียนะครับ ก็ไม่ได้เล่นนะครับ
อะไร
Multi-kill.
<laughs> ตบป่ามอส ตบป่ามอสตายผมตบแก3-1แล้วอ่ะเล่นแต่ปืนกลเมื่อกี้ผมสู้แกไม่ได้จริงนะคือผมอาจจะเล่นปืนกลไม่เป็นด้วยวะ ป่าเราลองเซตที่มันถึกกว่านี้ไหม
หรือ เนี่ยผมจะรอเนี่ยผมจะเอาไว้ในขาไปครับ
มา ก็เซิร์ฟนี้ทับ BK ทับเซตไม่ได้ผมทับ BK ได้เนาะโอเครอบนี้ก็จะเป็นเซต limited นะครับผม มา
เอารอ
สู้กับป่าเลย วิโอ้โห
มันแรงอย่างว่า2 เมตรเอง
แรงเกิน
โอ้สองมันยิงเร็วนะมันก็เร็วอยู่นะ
ยิงเร็วอยู่นะ
อ่ะเจ็บมา ก็คือเปิดกันได้เปรียบ
ไปก่อนได้ปูด
เปิดกันได้
เจ็บอยู่นะ
เจ็บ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 
<laughs> โดนทีมีดุ้งอ่ะผมบอกเลย ป่าแม็กหมดป่ายิบก่อน
ซื้อแม่กันซื้อแม่กันซื้อแม่กัน
ยิบ <laughs> โดนทีมีดุ้งอ่ะผมบอกเลยโดนหัว
นุ่งเมื่อกี้มืดเลยอ่ะ
<laughs>
อะไร
อ่ะเริ่ม
เปิดก่อนได้ปูดจริง จริงตัวไม่ถึงหัวไม่นึงก็ล่วงกัน
ผมบอกแล้ว โดนทีมันมีดุ้ง ใครโดนก็ดุ้งอ่ะผมบอกเลยผมโดนผมยังดุ้งอ่ะ แล้วเซตนี้ผมบอกเลยนะออกยากนะฮะผมบอกเลย นะออกยากนะ
อ่ะเราออกเกมไม่รอเลยฮัลโหล 7 4 1 2เอามันไปแล้วนี่หว่า